ขอความสันติสุขจงมีแด่พี่น้องทั้งหลายครับ ท่านผู้ชมครับคืนนี้เป็นคืนแห่งคุณธรรมครับ มองต่างมุมจึงมาเปิดตลาดความคิดเสรีเวทีประชาชนณสนามหน้ามัสยิดอัสสลามคลองกลุ่มท่ามกลางประชาชนหลายหมื่นคนครับในคืนนี้ โดยมูลนิธิสื่อสร้างสรรค์ร่วมกับมูลนิธิเพื่อคุณธรรมและสำนักงานเขตบึงกลุ่ม ถ่ายทอดความเป็นประชาธิปไตย2ชั่วโมงเต็มโดยในชั่วโมงแรกถ่ายทอดทางช่อง 11 สถานีโทรทัศน์ของประชาชน และถ่ายทอดเสียงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM 92.5 และ AM 891 ให้รับฟังกันทั่วประเทศอีกด้วย และต่อจากนั้นอีก1ชั่วโมงเราจะถ่ายทอดกระทู้เด็ดถัดไปทาง IBC 6 ตั้งแต่เวลา 3 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป เรามาฟังความเห็นกันครับว่าทำไมมูลนิธิเพื่อคุณธรรมและสำนักงานเขตบึงกลุ่มจึงได้ร่วมกันจัดรายการในครั้งนี้เชิญครับ
ผลที่เชิญรายการมองต่างมุมของอาจารย์ Jermsak Pinthong มาร่วมการจัดงานในวันนี้ถือว่าเป็นการแสดงออกของความคิดเห็นที่เป็นอิสระอย่างตรงไปตรงมาและในนามของสำนักงานเขตบึงกลุ่มขอต้อนรับพี่น้องที่มาร่วมงานทุกท่านขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้มี4มุมมองของคนต่างศาสนาที่จะมามองต่างมุมกันครับ มุมมองแรกนั้นเป็นมุมมองของพระดีที่ควรไหว้ พระผู้ใช้แก่นธรรมะประยุกต์สอน พระนักเทศเด่นดังศีลสังวร พระที่พึ่งผู้เดือดร้อนได้รู้งาน พระผู้กล้าปกป้องพุทธศาสตร์ พระผู้สิทธิพุทธทาสปราชญ์ชาวบ้าน พระสวนแก้วแจกแก้วตาปัญญายาณ ท่านพระอาจารย์ Phra Payom Kalayano มุมมองถัดไปในวันนี้เป็นมุมมองของอาจารย์ด้านมนุษยศาสตร์ เชี่ยวฉลาดปรัชญาภาษาจิต จริยศาสตร์จริยธรรมนำใกล้ชิด เป็นบัณฑิตขั้นเกียรตินิยมดี ชอบช่วยคนใกล้ตายให้ใจสงบ มือประคบ จิตรักษาทำหน้าที่ เป็นนักพูดใจเย็นเป็นเมธี รองศาสตราจารย์ศิวลีศิริไล มุมมองถัดไปในวันนี้เป็นมุมมองของนักมังสวิรัติ ผู้เจนจัดทั้งการงานและการสอน ธุรกิจวิชาการทุกขั้นตอน วิทยากรหลายสถาบันอยู่นานมา นายกผู้ก่อตั้งมังสวิรัติ ผู้ถนัดในงานด้านภาษา ผู้จัดการบริษัทพัฒนา คุณ Pornthep SriNarula ผู้น่ารัก มุมมองสุดท้ายในวันนี้เป็นมุมมองของอิสลามิกชน คนสู้คนสร้างคนคนตรงซื่อ จัดรายการคนช่างคุยลุยจนลือ ผู้ยึดถือคุณธรรมอย่างมั่นคง อดีตโฆษกสภากทม ผู้ยอมหักไม่ยอมงอดังประสงค์ เป็นคนจริงคนเด่นเป็นคนตรง ชื่อบรรจงโสมณีท่านนี้ครับ นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์กวีรัตนโกสินทร์ประพันธ์ให้เป็นพิเศษสำหรับวิทยากรมองต่างมุมครับผมขอเริ่มกระทู้แรกนะครับขอเชิญคุณธงชัยเจริญสิริ เป็นทนายความอยู่สำนักงานทศธรรมทนายความเชิญครับ
คุณธรรมของนักการเมืองควรต่างจาก คุณธรรมของชาวบ้านทั่วไปหรือไม่ เพราะว่านักการเมืองจำเป็นต้องรับผิดชอบ ในการบริหารประเทศและสังคมไทยครับ
ครับท่านนิมนต์พระอาจารย์พยอมเป็นท่านแรกดีไหมครับ
หมายความว่าจะต้องให้มีคุณธรรมจำแนกแจกแจงออกไปเป็นหลายพวก คงจะ อยากจะใช้คำว่าคำเดียวอะคำว่าคุณธรรมนี่ไม่ควรจะแบ่งให้ของพ่อค้าแม่ค้าของนั่นของนี่แต่ว่าของคุณธรรมของนักการเมืองปรับได้เปลี่ยนได้ เรียกว่า
เสียบได้เสียบไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ
อะไรอย่างนั้นคุณธรรมสรุปสั้นๆอ่ะคุณธรรมของนักการเมืองต้องกลิ้งได้อะไรอย่างเงี้ยก็ยุ่งเลย มันต้องมีลักษณะเฉียบขาดของคุณธรรมว่าต้องแน่วแน่ต้องตรง อย่าเอาคุณธรรมไปใช้เพื่อกลิ้งไปกลิ้งมากัน ขอแค่นี้
คราวนี้ท่านอาจารย์พยอมครับก็มีคนพูดนะครับว่านักบวชเนี่ยก็ชอบคิดอย่างนี้นะครับหรือว่าชาวบ้านก็ชอบคิดอย่างนี้ จริงๆแล้วคุณธรรมของนักการเมืองเนี่ยมันจะเหมือนกับชาวบ้านหรือประชาชนไม่ได้ เพราะว่านักการเมืองนั้นจะต้องนึกถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลัก นึกว่าจะทำอย่างไรให้เศรษฐกิจต่อเนื่องได้หรือว่าจะทำยังไงให้ อำนาจนั้นมันมีเสถียรภาพ เพราะฉะนั้นที่เขายอมเสียสัตว์เนี่ยตบัดสัตว์ทั้งหลายนั่นนะครับยอมเสียใครจะว่าคุณธรรมก็ช่างแต่ทำเพื่อส่วนรวมแท้ๆเนี่ยถ้าอาจารย์ทำไมบอกว่ากลิ้งไปกลิ้งมาไม่ได้ครับ
แม้จะไม่ให้ติดเลือดพันท้ายนรสิงห์ซะเลยนี่ก็ลำบาก ยังไงก็ตามถ้าหากว่าคนเนี่ยมันมีหลักอยู่ว่าถ้าลองเริ่มพื้นฐาน จริงไม่ได้ตรงไม่ได้ เริ่มมีเสียศูนย์ตัวนี้เนี่ยตัวอื่นมันก็เสียตามไปด้วย ในหลักของคุณธรรมทางศาสนาระบุไว้เลยว่าผู้ที่ลองเริ่มพูดโกหกได้จะไม่ทำชั่วอย่างอื่นได้เป็นไม่มี
ครับ
มันเป็นอย่างนี้
ท่านอาจารย์ครับถ้างั้นถ้าอาจารย์ไม่เห็นด้วยว่าคุณธรรมของนักการเมืองจะต้องต่างกับคุณธรรมของประชาชนอย่างนั้นนะครับ
ไม่ได้มันคงเป็นไปไม่ได้แยกไม่ได้ ถ้าจะเอาคุณธรรมของศาสนาไปใช้ก็ต้องใช้ให้มันตรง
และ
ของความเป็นจริง
ครับ
ไม่ใช่เอาไปใช้เพื่อเหมาะสมกับสถานการณ์ของตัวเอง
ครับ
ไม่ได้
แล้วจริงๆแล้วนั่นนะครับท่านอาจารย์ถ้าหากว่า เราจะมีได้ไหมครับว่าคุณธรรมของผู้หญิงคุณธรรมของผู้ชายคุณธรรมของ คนเป็นพ่อค้าคุณธรรมของนักธุรกิจคุณธรรมของตุลาการมันต้องต่างกัน
คือต้องแยกเป็นข้อว่าข้ออะไรเช่นสมมติว่าข้อสัจจะ ไม่ว่าใครจะเป็นอะไรก็ตามก็ต้องถือความเป็นจริงจริงในความเป็นพ่อจริงในความเป็นลูกจริงในความเป็นนักการเมืองจริงในความเป็นนักบวชมันต้องมีตัวจริงตัวนี้ไม่ใช่ว่ากลิ้งไปตามสภาพการของประโยชน์ของตัวประโยชน์ของพรรคประโยชน์ของพวก
ครับ ครับ
ถ้ากลิ้งไปอย่างนี้คุณธรรมมันก็กลายเป็นเรื่อง กลายเป็นว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นสัจจะแท้ของมันแล้วสักวันหนึ่งก็คงจะต้องลูกหลานก็งง เอ๊ะมันเอายังไงกันแน่ไอ้คำนี้เดี๋ยวมันสับได้เปลี่ยนได้มันกลับได้จนเด็กต่อไปจะจับประเด็นไม่ได้ว่าสัจจะคืออะไร
ครับครับ คุณบรรจงคิดไงครับตรงนี้ครับ ในมุมมองของอิสลามคิดไงครับตรงนี้
ครับ ท่านได้กล่าวว่าคนโกหก ย่อมไม่ทำชั่วไม่มี อิสลามสอนไว้ว่า ลักษณะของผู้ที่ต้องห่างไกล แล้วก็เป็นอันตรายต่อตัวเองสังคมและประเทศชาติ ลักษณะ3ประการ ประการที่1เมื่อเขาพูดเขาก็จะโกหก เมื่อเขาให้สัญญาเขาก็ผิดสัญญา และเมื่อเขาให้ไว้วางใจแล้วก็ทรยศ ลักษณะของผู้สับปรับ เหล่านี้นั้นเป็น บุคคลที่น่าอันตราย ต่อตัวเองสังคมครอบครัวและประเทศชาติ ฉะนั้น เราได้ยินอยู่เสมอว่าเมืองใดไร้ธรรมอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่นอน ฉะนั้นทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมการศึกษาการอยู่ร่วมกัน ต้องดึงเข้ามาเรื่องของคุณธรรม ต้องดึงมาเรื่องของธรรมะ แล้วจะไปรอด ฉะนั้นกระทู้ที่ถามบอกว่าคุณธรรมของการเมืองคุณธรรมของนักการศาสนาทุกๆอย่างนั้นจะเป็นการแปลจะมีการแตกต่างกันหรือไม่นั้น การที่จะให้เขาบอกว่ามีคุณธรรมไม่ใช่คนนั้นจะบอกว่าฉันคือเป็นคนที่มีคุณธรรม คุณธรรมนั้นประชาชนเป็นคนที่มอง ว่ามีหรือไม่มี ฉะนั้นจะบอกว่าคุณธรรมจะไปใช้อย่างพร่ำเพรื่อไม่ได้การที่ใช้คำว่าคุณธรรมอย่างพร่ำเพรื่อนั้นเพื่อเป็นการหลอกลวงประชาชน เพื่อให้ประชาชนหลงเชื่อ จริงๆแล้วการที่จะมีคุณธรรมหรือไม่นั้นอยู่ที่ตัวของตัวมันเอง ศาสนาทุกศาสนาสอนว่าคุณธรรมธรรมะให้คุณฉะนั้นถ้าคุณไม่ได้ทำคุณให้กับชาติบ้านเมืองแล้วคุณจะบอกคุณเป็นคนที่มีคุณธรรมได้อย่างไร
ตกลงคุณบรรจงไม่เห็นด้วยว่าเราจะแยกกันว่าระหว่างคุณธรรมนักการเมืองกับคุณธรรมประชาชนหรือแยกเป็นหมู่เหล่าเนี่ยไม่ได้
เด็ดขาดครับไม่ได้เด็ดขาดครับ
ต้องเหมือนกันนะครับ
ต้องเหมือนกันครับจะหลับจะตื่นจะยืนจะนั่งจะนอนจะอะไรกันแล้วแต่ต้องแยกกันไม่ได้โดยเด็ดขาดถ้าแยกออกจากคุณธรรมของหลักการศาสนา เขาเหล่านั้น อิสลามเขาเรียกว่าชัยฏอน ถ้าภาษาทั่วๆไปเขาบอกซาตาน ถ้าพูดให้ชัดเจนมารผู้ถูกสาปแช่ง
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะครับความผิดเนี่ยมันอยู่ที่คนไปชวนเขามาทำให้เขาต้องเสียสัตย์เสียคุณธรรมหรือความผิดอยู่ที่ว่าเขาเสียเองคุณธรรมเพราะเขามาร่วมกับรัฐบาล
ถ้าอาจารย์วกมามุมนี้นั้นผมขออนุญาตมุมมองต่อไปว่า อิสลามยังสอนไว้อีกว่า คำแรกที่บอกโกหกแล้วเนี่ยนะครับ ใช้ไม่ได้มีนรกรองรับ แต่อิสลามยังยกเว้นบทเฉพาะการอีกว่าการโกหกนั้นมีสิทธิ์โกหกได้ มีครับ การโกหกนั้นหมายความว่าถ้าเขาถามว่าประเทศไทยมีอาวุธสงครามเท่าไหร่ ถ้าเราไม่ตอบเป็นดี แต่ถ้าตอบจริงแล้วเป็นภัยต่อประเทศชาติไม่ได้ โกหกให้ครอบครัวเขาทะเลาะกันไม่ได้ โกหกแล้วทำให้คนสองคนทะเลาะกันไม่ได้ แต่ถ้าโกหกแล้วให้คนสองคนนั้นดีกันสามารถทำได้ฉะนั้นการโกหกนั้นเพื่อสร้างความสันติสุขได้แต่ถ้าโกหกแล้วสับสนไม่ได้
ถ้างั้นกรณีที่รัฐบาลชวนสี่เนี่ยนะครับมีฝ่ายชาติพัฒนาเข้ามาร่วมเนี่ยนะครับจะถือว่าอันนี้โกหกแล้วประเทศชาติดีหรือสับสนครับ
การโกหก ขออภัย ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีพลเอกชาติชายชุนวันท่านเคยกล่าวไว้แล้วก็เป็นบทสอน ไหนๆที่นักพูดทั้งหลายบอกว่า ก่อนพูด คำพูดเป็นนายเรา แต่แล้วเวลาพูดไปแล้ว เวลาพูดเราเป็นนายคำพูดแต่ละพูดแล้ว คำพูดเป็นนายเราฉะนั้นเนี่ย อิสลามหรือศาสนาทุกศาสนาพูดอยู่แล้วว่าจะพูดอะไรออกไปเนี่ย คิดให้ดีซะก่อน แล้วค่อยพูด แล้วเมื่อพูดแล้วต้องเป็นไปตามที่คิด ฉะนั้นเนี่ยครับการที่จะฉีกสัตยาบันจะโกหกไม่โกหกเนี่ย ที่หลังอย่าพูด อย่าพูดครับ เพราะจังหวะการร่วมรัฐบาลเกิดขึ้น จังหวะต่อสมาชิกพรรคการเมืองสสจากพรรคการเมืองหนึ่งจะมาอีกพรรคการเมืองนั้นย่อมมี ฉะนั้นอะไรที่ไม่ควรพูดอย่าพูด พอพูดแล้วร่วมรัฐบาลปัญหาเกิดขึ้นเพราะไปประกาศอย่างชัดเจนอย่างนั้นอย่างนี้ด้วยสัญญา
ครับ
แต่ถ้าถามมามุมมาว่าเข้าไปแล้วเนี่ยปัญหาดีหรือไม่อย่างไร
อืม
ผมมองว่าการเข้าไปแล้วนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
อืม
ทำไมถึงบอกว่าเป็นสิ่งที่ดี การเลือกตั้งแต่ละครั้งนั้นงบประมาณมหาศาล การเลือกตั้งแต่ละครั้งนั้นใช้เงินซื้อเสียงเหมือนเดิม การเลือกตั้งแต่ละครั้งนั้นได้หน้าเก่าแทบทั้งสิ้นฉะนั้นไม่มีอะไรดีขึ้นเลยแล้วก็การดำเนินงานในเรื่องของทางด้านเศรษฐกิจอะไรต่างๆเหล่านี้นั้นจะหยุดและสะดุดชะงักลง
ครับ
ตรงนี้นะครับมองคนละแง่กัน
ครับ
ฉะนั้นต่อไปนี้นะครับ ใครจะพูดอะไรอย่าโป้ปดอย่าโกหกอย่ามุสา
ครับ
พูดในสิ่งที่จริง
ครับ
อย่างผมอยู่พรรคการเมืองพรรคหนึ่ง พอผมดูว่ามันไม่ดีในขณะอยู่ผมไม่พูด แต่พอออกแล้วผมตกไม่ดียังไงผมออกแล้วออกเลย
ครับ
แล้วไม่กลับ
ครับ
นี่คือสัจจะ
ครับ
ตรงนี้สำคัญครับ
ครับคุณอาจารย์ Pornthep ครับ
คุณธรรมจะเป็นหนึ่งเดียวนะฮะไม่มีพรมแดนระหว่างศาสนาคนเราอาจจะมีศาสนาต่างกันแต่คุณธรรมเหมือนกัน สำหรับแต่ละสาขาอาชีพที่อาจารย์เจิมศักดิ์พูดถึงเป็นครูก็ดีตำรวจก็ดีนักการเมืองก็ดี คุณธรรมเหมือนกันนะฮะแต่สิ่งที่ต่างกันอาจจะเป็นเรื่องของจรรยาบรรณ
อืม
แต่ละสาขาอาชีพจะมีจรรยาบรรณเฉพาะของตัวเองตำรวจจะมีจรรยาบรรณในการเป็นตำรวจนักการเมืองจะมีจรรยาบรรณ ครูจะมีจรรยาบรรณ ในแง่มุมของศาสนาซิก เราให้ความสำคัญของสัจจะถึงขนาดว่า สัจจะนี่คือพระเจ้า ถ้า เราไม่สามารถจะบรรยายลักษณะของพระเจ้าได้มีตัวตนมีลักษณะอย่างไรคืออยู่นอกเหนือความคิดของมนุษย์
อืม
แต่เราสามารถเปรียบเทียบสัจจะนี้ได้กับพระเจ้าคือเป็นความที่ยิ่งใหญ่มาก มหาตมะคานธีเคย ให้แง่คิดในเรื่องของสัจจะไว้ว่าเราอาจจะได้ยินคนที่ปฏิเสธพระเจ้าในโลกนี้มีแต่เราจะไม่ได้ยินคนที่ปฏิเสธสัจจะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นสัจจะคุณธรรมนี้เป็นของคู่กันแล้วเป็นสิ่งที่สำคัญนักการเมืองจะต้องมี
ครับ
ครับ
ถ้างั้นอาจารย์เห็นไงครับที่เขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องยอมเสียคำพูดบ้างเนี่ยนะครับเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติเมื่อกี้นี้คุณบรรจงก็บอกว่าการที่ เข้าไปร่วมนั้นนะครับทำให้บ้านประเทศชาติดีหลายอย่างอย่างที่พูดเมื่อกี้นั่นนะครับเห็นไงครับตรงนี้ครับ
ก็อาจจะมีข้อดีบ้างนะในแง่ของบางครั้งบางคราวมีความจำเป็นต้องเสียสัจจะแต่ว่าก็ต้องมาดูให้แน่ว่าในแง่ของเหตุการณ์บ้านเมืองที่เกิดขึ้น
อืม
เร็วๆนี้ จะเป็นเรื่องของประโยชน์ส่วนตัว หรือเป็นเรื่องของประโยชน์เพื่อชาติอย่างแท้จริง
ครับ
แต่ละคนก็ต้องวิเคราะห์ดูให้ดี
ครับตรงนั้นต้องดูใหม่นะครับครับอาจารย์สุรีครับ
ครับ
ค่ะท่านต้องกราบเท้าพระคุณเจ้านะเจ้าค่ะว่าวันนี้ไม่ทราบเป็นไงท่านกับพระคุณเจ้าเนี่ยอยู่กันคนละมุมจริงๆเลยนะเจ้าค่ะรวมทั้ง ท่านอาจารย์บรรจงด้วยนั้นมีความเห็นที่จะกราบเรียนว่าคุณธรรมเนี่ยนะคะมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์นั้นเชื่ออย่างนี้คนทุกคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยเราถือว่าเราเป็นสัตว์ประเสริฐเนี่ยเพราะเรามีคุณธรรมแต่ว่าเราจะแสดงออกมากน้อยแค่ไหนเนี่ยถ้าเราใจกว้างพอที่จะมองเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขหลายอย่างนะคะจริงอยู่ท่านเห็นด้วยกับท่านวิทยากรทุกท่านว่าโดยหลักสากลทุกศาสนาแล้วเนี่ยนะคะ <coughs> คุณธรรมซึ่งเป็นความดีงามนั้นไม่ได้ต่างกันเลยแต่คุณธรรมนั้นก็ต้องไปกับหน้าที่นะคะในสังคมมนุษย์นั้นยกตัวอย่างง่ายๆอาจารย์ขาอย่างหมอเนี่ยนะคะ โดยหลักของหมอแล้วเนี่ยหมอก็เป็นมนุษย์ซึ่งมีศาสนามีคุณธรรมเหมือนคนอื่นแต่เมื่อถึงวินาทีหนึ่งที่หมอจะต้องตัดสินใจนะคะสิ่งที่หมอเขาถือเป็นหลักก็คืออะไรที่เป็นผลร้ายกับคนไข้เนี่ยหมอจะไม่ทำเป็นอันขาดนั่นคือคุณธรรมของหมอเพราะฉะนั้นเราจะไปบอกว่าแบบหมอนี่คุณธรรมหมอต้องเหมือนคุณธรรมของคนธรรมดาเด่นกล้าที่จะเรียนเลยว่าหมอเนี่ยโดยปกติเนี่ยถ้าเป็นคุณหมอชาวพุทธเนี่ยจะต้องมีศีลห้าเป็นพื้นฐานของความประพฤติแต่ถ้าหมอติดศีลห้าเป๊ะนะเจ้าค่ะพระคุณเจ้า เป็นหมอไม่ได้เจ้าค่ะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าพูดความจริงแล้วคนไข้เขารับไม่ได้เขาทุกโศกอย่างสาหัสก็ดูเหมือนจะขาดเมตตาแล้วเท่าที่ท่านเห็นมาหมอก็จะไม่ทำเดี๋ยวมีคนไข้คนหนึ่งอาจารย์คะเขาถามว่าเขาเป็นมะเร็งใช่ไหม แล้วสภาพเขาเนี่ยเขารับไม่ได้อาจารย์เขารับไม่ได้เรารู้เต็มอกเลยว่าเขารับไม่ได้อาจารย์เนี่ยมองแล้วก็บอกว่า
อืม
มันเป็นเนื้องอกนะ เขาก็ถามว่าเนื้อร้ายหรือเปล่ามันก็ไม่ค่อยดีอะนะแล้วผมจะตายไหม พวกเราก็กำลังพยายามอยู่นะ ทีนี้เราก็บอกว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์ไม่บอกไปเลยตรงๆว่าเขาเป็นมะเร็งอาจารย์บอกว่าจะบอกได้ยังไงผมเป็นหมอนะวิสัยหมอวิสัยพยาบาลจะไม่ทำสิ่งที่เป็นผลร้ายกับคนไข้เป็นอันขาดแล้วถ้าอย่างนี้เราจะไปว่าหมอไม่มีคุณธรรมเหรอคะ
อืม
ฉันคงไม่เห็นด้วยอย่างนี้ขอประทานโทษอาจารย์ไม่ให้ใช้คำว่าไม่เห็นด้วยฉันคงจะต้องกลับเข้ามุมของนั้นแล้วยื่นหน้าออกมาใหม่ว่าอย่างนักการเมืองเนี่ยนะคะเขามีหน้าที่และหน้าที่ของนักการเมืองนั้นคือเขารับผิดชอบต่อสังคมต่อประเทศชาติเราเท่าแต่ดูภายนอกเราไม่สามารถเข้าไปนั่งอยู่ในหัวใจของนักการเมืองเราไม่สามารถจะรู้ข้อเท็จจริงเพราะฉะนั้นตัวนั้นเองนั้นอาจจะมองในแง่ที่ว่าฉันให้โอกาสค่ะเมื่อเลือกท่านขึ้นมาแล้วทุกพรรคเนี่ยเหมือนดูท่านเล่นละครเล่นไม่ดีเดี๋ยวตกเวทีตายไปเองอะค่ะเพราะฉะนั้นนั้นให้โอกาสแล้วก็ฉันคิดว่านักการเมืองเนี่ยบางครั้งถ้าเขาจำเป็นต้องเลือกเพื่อสังคมส่วนรวมเพื่อประเทศชาติเราก็ต้องให้โอกาสเขาเราจะไปทำตัวเป็นผู้รู้มองทะลุใจเจตนาเขาไม่ได้หรอกค่ะที่สำคัญก็คือตัวนักการเมืองท่านรู้เองค่ะว่าที่ท่านทำอย่างนั้นเนี่ยท่านมีอะไรอยู่ในหัวใจถ้าท่านคิดว่าท่านจำเป็นต้องทำเพื่อประเทศชาติอย่างตัวนั้นเองเนี่ยนะคะท่านถือเลยว่าท่านจะไม่พูดปด
อืม
แล้วก็ไม่พูดเป็นอันขาดถ้าเป็นการพูดปดที่ให้คนอื่นเขาเสียหายแต่ถ้าใครมาให้ท่านพูดความจริงนะคะอาจารย์แล้วประเทศไทยต้องเสียหายอย่างยับเยินท่านไม่พูดค่ะแต่นี้เราก็ขอเรียนแค่นี้
แต่จะพูดปดไหมครับ
ก็
ถ้าพูดความจริงแล้วประเทศเสียหายเนี่ยจะไม่พูด
ถ้าเลี่ยงได้นะคะเลี่ยงจะไม่พูดปดตรงๆแต่ถ้ามันสถานการณ์มันบีบคั้นมากเลยเนี่ย
แต่ว่า
ก็จะต้องพูดแล้วนั้นก็จะต้องขอโทษต่อพระเป็นเจ้าว่านั้นได้ทำผิดก็คือพูดปดนั้นไม่เคยสนใจการลงโทษของมนุษย์คำติชมของมนุษย์นั้นสนใจพระองค์เท่านั้นว่าพระองค์เที่ยงธรรม
ครับเป็นมุมมองของผู้นับถือศาสนาคริสต์ที่น่าสนใจครับคุณจงเชิญครับสั้นๆครับ
ครับสั้นๆทางอาจารย์ที่พูดว่าต่างกับมุมมองของคนที่ชื่อบรรจงสมณีนั้นไม่ได้ต่างเลยครับ อิสลามสอนไว้อย่างชัดเจนเลยว่า ถ้าโกหกเป็นอย่างไรนะครับผิดสัญญาเป็นอย่างไรเมื่อได้รับความไว้วางใจแล้วทรยศไปไรนั่นคือโทษ และยังเว้นไว้เมื่อสักครู่นี้บอกว่าแต่ถ้าโกหกและสร้างความสันติสุขให้เกิดขึ้นได้นั้น นั่นไม่เป็นบาป อย่างที่ท่านอาจารย์บอกว่าอย่างกับคนคนหนึ่งที่เป็นโรคมะเร็ง และถ้าเราไปตอบบอกว่าเป็นโรคมะเร็งแล้วเขาเสียใจ นั่นคือไม่ถูกอิสลามถึงบอกได้ชัดเจนตรงนั้นบอกว่าถ้าโกหกบอกว่าไม่ใช่มะเร็งแล้วเกิดความสุขนั่นไม่ใช่บาป
ครับ
ฉะนั้นตรงนี้ชัดเจนครับสิ่งใดที่ควร ที่จะโกหกได้โดยไม่ผิดหลักการของศาสนาโกหกได้
เดี๋ยวขอแถมนิด
ครับผม
ตรงนี้เขาไม่เรียกโกหกแล้ว
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรครับ
เขาเรียกกุศโลบาย
ครับ
เป็นกุศโลบายที่ต้องใช้ อันนี้อยากจะเน้นตรงนี้สองประเด็นว่า
แปลว่าอะไรครับกุศโลบายนี่
คือหาทางออกให้แบบไม่เสียหาย
ครับผมอ่านสยามโพสต์นะครับคุณเปลวสีเงินเขียนว่ากุศโลบายนั้นเนี่ยคืออุบายที่เป็นกุศล
ใช่อุบาย
แต่ถ้าอุบายแล้วเป็นอกุศลเนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้วดันมาเรียกกุศโลบายเนี่ยมันผิด
ใช่ใช่ อันนี้ที่มันใช้สับสนกันตรงนี้ อันนี้มันจุดสำคัญอยู่ตรงนี้ถ้าสมมุติว่าเป็นนักบวชก็ต้องมีคุณธรรมนักบวชต้องยืนว่าอย่างนี้ถึงจะต้อง ทำอย่างนี้เนี่ยอย่าไปผิดพลิ้วมากถ้าไปบอกเอาตามสบายเรื่อยๆ ก็ไม่ได้ก็ผิดกฎจรรยาบรรณของนักบวชเหมือนกันถ้านักบวชบอกเรียบเรียงเรียงอย่างอาจารย์ว่าเสียเหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องพูดจากจรรยาบรรณของนักบวชต้องยืนยันว่าสัจจะต้อง เป็นอย่างนี้แล้วต้องต่อต้านไปบ้างถ้าไม่กระตอกกระตากวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเขาจะนึกว่าอนุมัติให้เขาทำนี่เป็นหลักของศาสนาพุทธบาลีว่าตัดสมาตุนหิ แปลว่าท่านนิ่งเสียปล่อยให้เขาเปลี่ยนไปตามอำเภอใจเท่ากับเราอนุมัติให้เขาทำ เหมือนขโมยเดินเข้าบ้านมา ถ้าเราไม่กระโตกกระตากมันก็อ๋อตัดสมาตุนหิอนุมัติให้ขนได้แล้ว
ครับครับครับขอบคุณครับ
อะไรอย่างนี้
คุณธงชัยครับคิดไงครับ
นักการเมืองต้องมีคุณธรรมสูงที่สุด ตามหลักพุทธศาสนาที่ว่า ประชาสุขังมหุตตมัง ซึ่งแปลว่าผลประโยชน์ของประชาชนเป็นสิ่งสูงสุด เพราะฉะนั้นถ้าหากว่านักการเมืองตัดสินใจไปแล้ว มันเป็นผลประโยชน์แก่ประชาชน เป็นประโยชน์แก่ความสามัคคีในชาติทำให้ชาติอยู่รอดแล้ว ผมคิดว่านั่นเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำเป็นสิ่งที่มีคุณธรรมแล้ว ครับ
ครับขอบคุณครับท่านอื่นครับ
ผมมีมุมมองตรงที่ว่าผมมุมมองในทัศนะผมเป็นมุสลิมคนหนึ่งนะครับ คืออาจจะมีมุมมองที่ต่างกัน อำนาจแท้จริงของคนที่นับถือศาสนาอิสลามนั้นอินนัลฮุกมุอิลลอฮ์ คืออำนาจมาจากพระผู้เป็นเจ้า แต่การแสดงละครในสภาไม่ว่าจะเป็นนักการเมือง หรือนักปกครองก็ตาม นั่นเป็นเรื่องของมนุษย์ ศาสนาอิสลามได้บ่งบอกไว้ชัดเจนว่า พระเจ้าไม่เปลี่ยนแปลงประชาชาติใดประชาชาติหนึ่ง จนกว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวของเขาเอง และเมื่อความจริงมาถึงความเท็จย่อมมาลายไป ความชัดเจนมันอยู่ตรงนี้ ผมชอบท่านนายกตรงที่ว่ารักษาหลักการไว้ก่อน เพราะถ้าทุกคนไม่รักษาหลักการและปราศจากซึ่งคุณธรรม ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม มันก็ไม่เกิดผลประโยชน์ เพราะว่าอำนาจของมนุษย์นั้นขึ้นอยู่กับความอ่อนไหว ขึ้นอยู่กับผลประโยชน์เป็นที่ตั้ง
ครับ
แต่ของมุสลิมนั้นอำนาจรวมอยู่ที่เดียว คืออินนัลฮุกมุอิลลอฮ์อำนาจจากพระผู้เป็นเจ้า นี่ความชัดเจนของมุสลิม
ครับขอบคุณครับท่านอื่นครับ ขอตรงกลางครับ
ผมคิดว่ากำลังหลงประเด็นอยู่ตัวหนึ่งคือคำว่าการให้สัจจะสัญญากับการพูดความจริง ในผมเองในอดีตเคยเป็นทหารมาก่อน ถ้าในการพูดความจริงแล้วทำให้กองทัพเสียหายทำให้ประเทศชาติได้รับความเดือดร้อนนั้น บางครั้งบางคราวถือเป็นบาปมหันต์ด้วยซ้ำไปแต่การให้สัจจะสัญญาคือให้สัจจะว่าจะทำอะไรไม่ได้หมายความพูดความจริงนะฮะ ให้สัจจะว่าจะทำอะไรโดยเฉพาะนักการเมืองนั้นสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่เชื่อถือได้ เพราะถ้าไม่มั่นใจว่าจะทำได้ไม่ควรให้สัจจะสัญญา ผมให้ความสำคัญน้อยมากกับสัจจะสัญญาระหว่างพรรคการเมืองแต่ผมให้ความสำคัญสูงสุด ถ้าสัจจะนั้นสัญญานั้นเป็นสัญญาที่นักการเมืองให้กับประชาชนครับ
ครับครับขอบคุณครับเมื่อกี้มีท่านนั้นครับเชิญครับ
ทีนี้เราไปว่ากันนักการเมืองนักการเมืองนี่เขาไม่มีศาสนา นะครับในระหว่างเขาเป็นนักการเมืองนี่เขาไม่มีศาสนาไม่มีศีลธรรมไม่มีจรรยาบรรณไม่มีอะไรทั้งสิ้นเราจะเห็นเขาทะเลาะกันเขาอะไรกันอยู่ในสภา แต่ว่านักการเมืองเนี่ยเขาปรารถนาอยู่อย่างเดียวคือเงิน เงินนี่ถ้าตกใส่หินหินอ้าตกใส่หญ้าหญ้าตายตกใส่ทรายทรายสุดตกใส่มนุษย์นี่ศีลธรรมเสื่อมครับนี่ครับนักการเมืองต้องการอย่างนี้เท่านั้น
ขออนุญาตนิดครับ
ครับเชิญครับ
เมื่อกี้พาดพิงในเรื่องที่บอกว่าอิสลามเนี่ยอนุญาตให้ผิดสัญญาในการเข้าร่วมรัฐบาล เมื่อกี้นี้ผมไม่ได้มองในไม่ได้พูดในประเด็นนั้นนะครับ ไม่ได้พูดประเด็นว่าผิดสัญญาแล้วเข้าผมพูดอยู่เสมอและเน้นอยู่เสมอว่าต่อไปนี้จะพูดอะไรนั้นจะสัญญาอะไรนั้นต้องระวัง มิฉะนั้นแล้วจะผิดหลักการของศาสนา
ครับ
ผิดกับมุมอีกมุมที่บอกการร่วมรัฐบาลนั้นคนละเรื่องกันห้ามพูดอะไรแล้วผิดสัญญาฉะนั้นต้องระวังในเรื่องของการพูด
ครับ
นะอันนี้ขอเรียนตรงนี้ครับ
ฉันคิดว่าปัญหาอย่างหนึ่งที่เรากำลังพูดกันเรื่องคุณธรรมเนี่ยอยากจะกราบเรียนท่านผู้ฟังว่าผู้ปกครองเนี่ยต้องมีส่วนนะคะที่จะช่วยให้ เยาวชนของเราเนี่ยไม่มองอะไรด้านเดียวนะคะเวลาที่เรามองปัญหาอะไรก็ตามเนี่ย ไม่ทราบว่าเป็นเพราะข้อสอบหรือยังไงเดี๋ยวนี้เด็กของเราเนี่ยจะมองไม่ถูกก็ผิดมันอยู่แค่นี้ค่ะอันที่จริงเวลามองต่างๆปัญหาต่างๆเนี่ยอาจารย์คะท่านคิดว่าเราควรจะสอนให้เด็กของเราเนี่ยมองอะไรให้รอบด้านนะคะแล้วก็ที่สำคัญคืออย่าด่วนตัดสินทันทีที่ได้ยินอะไรหรือฟังอะไรพอเห็นอะไรปั๊บฟังอะไรปั๊บเราตัดสินทันทีดูเหมือนเราเอาตัวเราเองอัตตานะเจ้าคะพระคุณเจ้าเอาตัวเราเองเนี่ยตัดสินเลยว่าอย่างนี้ถูกหรือผิดเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการเมืองนั้นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะละเอียดซับซ้อนแล้วคงไม่ปฏิเสธว่านักการเมืองนั้นคือคนที่เราเลือกเขาขึ้นเลือกท่านขึ้นมารับผิดชอบกับประเทศชาติบ้านเมืองพอเราเห็นจริงอยู่ละค่ะเรามีอะไรที่นั่นในสังคมประชาธิปไตยเราอาจจะเรียนเสนอความเห็นหรือท้วงติงแต่ฉันคิดว่า
ครับ
ในมุมมองของนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราฟังปั๊บเราตัดสินท่านพัวเนี่ยนะคะมันก็ดูเหมือนเราไม่ให้โอกาสท่านนะคะและที่สำคัญก็คือการพูดถึงสัตยาบันหรือทำสัญญาเนี่ยจริงอยู่นะคะในพรรคการเมืองนั้นอาจจะมีการทำสัญญากันแต่ถ้าแม้ว่าประกาศออกมาอย่างแจ้งชัดให้ประชาชนว่าจะทำอย่างนี้ในสังคมมนุษย์มันซับซ้อนนี่คะถ้ามันเกิดมีเรื่องคอขาดบาดตายขึ้นมาเนี่ยแล้วท่านชี้แจงให้ประชาชนฟังได้ว่าอะไรคือเหตุผลที่ท่านต้องเปลี่ยนแล้วเราจะไม่ให้โอกาสฟังท่านเหรอคะเราจะไม่ดูโอกาสที่ท่านพิสูจน์เหรอคะเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วฉันเชื่อว่าคุณธรรมเนี่ยฟังดูเป็นนามธรรมนะคะอาจารย์แต่ศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วถ้าอะไรถ้าไม่จริงหรือไม่ถูกต้องเนี่ยไม่นานก็จะออกมาเองอันนั้นก็ขอกราบเรียนจากมุมของนั้นอย่างนี้ค่ะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยสังคมไทยขณะนี้เนี่ยส่วนหนึ่งพี่น้องของเราใจร้อนค่ะพอฟังอะไรปั๊บเราตัดสินพัวเลยว่าอย่างนี้นะ
ครับ งั้นต้องดูมองต่างมุมนะครับถึงจะเห็นต่างมุมกันได้นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะต้องมองต่างมุมค่ะ
ครับ